ผลงานเด่นประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานเกษตรอำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ก็จะเป็นการติดตามการดำเนินงาน Smart Farmer ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สวัสดีค่ะ ชื่อบุหลันอินทมาลีค่ะ อ่า อยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์แปด หมู่สอง ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองค่ะ กิจกรรมที่ทำนะคะ เป็นการปลูกเมลอนในโรงเรือน คือเมื่อก่อนอ่ะ ปลูกหัดปลูกนอกโรงเรือน จะปลูกหลายรอบมาก เพราะว่ามันเป็นพืชที่ที่ดูแลยากและโรคแมลงชอบมากๆ ก็ปลูกห้าหกครั้งก็ไม่ได้กินเลย แต่ว่าก็คือเหมือนเราเรียนรู้ เรียนรู้โรคและแมลงของพืชชนิดนี้ จนกระทั่งรู้ว่าถ้าปลูกในโรงเรือนอ่ะ เราอ่ะได้ผลผลิตแน่นอนค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้สมัครเข้าอบรม Smart Farmer ของเกษตรอำเภอปลวกแดง ก็ได้กลับมาพัฒนาการผลิตเมลอนโดยมีเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลเข้ามาช่วยดูแลและพัฒนาคุณภาพการผลิตไปด้วยให้ความรู้ จนทุกวันนี้สามารถได้ใบรับรองคุณภาพของ จี เอ พี เรียบร้อยแล้วค่ะ